สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 มิถุนายนนะครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ Subscribe แล้วก็มาดูดวงส่วนตัวกับผมด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนมิถุนายน EP หลังกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Four of Wands นะครับหรือสี่ไม้เท้าเป็นภาพของงานรื่นรมย์นะครับการเฉลิมฉลองของแม่มดผู้วิเศษอะไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับบ้านเห็นไหมครับสุนัขนะครับสัตว์เลี้ยงต่างๆภาพที่มันสวยงามความเข้าใจความปรองดองความรื่นรมความสุขที่เราเคยอยู่ด้วยกันน่ะ ฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่า ชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยความรักของคุณเนี่ยเหมือนกับเปรียบเสมือนกับคนที่เคยมีความสุขเคยที่มีความรักที่เหมือนกับอบอุ่นเข้าใจกันมาก่อนนะครับใครหลายคนอาจจะเหมือนกับเฝ้าถึงการสร้างบ้านอยู่ด้วยกันการแต่งงานอยู่ด้วยกันหรือใครหลายคนอาจจะเหมือนกับแต่งงานหรือมีคนรักที่ดีอยู่แล้วแต่อยู่ๆเนี่ยไพ่สี่ไม้เท้าใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับมีแมวนะครับมาขัดขวางเพราะมีไพ่ขึ้นมาว่า9ถ้วย นะครับหมายถึงว่าอยู่ๆก็เหมือนกับจากลาอยู่ก็เหมือนกับต้องเดินออกมาจากบ้านหลังนี้ต้องเดินออกมาไกลอ่ะฉันไพ่9ถ้วยเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาหันหลังให้กับปราสาทที่มันงดงามอ่ะถามว่ายังรักอยู่ไหม9ถ้วยยังคงมองทุกอย่างเป็นสิ่งที่สวยงามยังมองเป็นความรักที่เหมือนกับยังแคร์เขาอยู่เลยฉันไพ่9ถ้วยขอทำนายแบบนี้เลยว่าคุณเองเนี่ยเหมือนกับคนที่ ยังรักยังแคร์เขาอยู่แต่เหมือนกับเขาหันหลังให้กับเราแต่เหมือนกับเขาอาจจะเหมือนกับมีเรื่องการทะเลาะกันเห็นไหมครับพูดคุยกันไม่เข้าใจ หรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางก็เลยทำให้คุณเนี่ยชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยกับคนที่คุณรักเนี่ยอาจจะมีการหันหลังเมินกันไม่สนใจกันไม่แคร์กันลืมไปแล้วว่าไพ่สี่ไม้เท้าลืมไปแล้วว่าเราเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันลืมว่าเราเคยนั่งอยู่ด้วยกันเคยอยู่ห้องเดียวกันเคยกอดกันเคยมีความสุขกันมากขนาดไหนอ่ะฉันไพ่สี่ไม้เท้าทำนายแบบนี้ครับไพ่ใบแรกความรักมันยังคงอยู่คุณสองคนเหมือนคนที่ยังรักกันนะผมขอทำนายแบบนี้คุณสองคนเป็นเสมือนกับคนที่เหมาะสมคนที่เคยมีความสุขหลายๆท่านจะมีการแต่งงานหรืออาจจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนานเคยมีความเข้าใจกันมาก่อนเคยคิดในแบบเดียวกันเคยชอบอะไรเหมือนกันนะครับเคยมีการแบบหยอกล้อพูดคุยมีความสุขนะครับคุยทำสิ่งดีร่วมกันอาจจะมีการวางแผนสร้างครอบครัวหรือแต่งงานกันแล้วด้วยซ้ำแต่อยู่ๆเนี่ยไพ่เก้าถ้วยเข้ามา อยู่ๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปเห็นไหมครับไพ่เก้าถ้วยเปรียบเสมือนกับความรักที่มันยังคงอยู่อะถามว่าชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยเป็นยังไงบ้างคุณเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เลยนั่งอยู่ตรงริมทะเลอะแม้ว่าจะถูกทิ้งนะครับแม้ว่าจะไม่ได้กลับบ้านอะแม้ว่าเขาจะผลักไสไล่ส่งหรือไม่สนใจแล้วก็ตามนะแต่เราก็ยังคงเอาถ้วยเนี่ยวางไว้ตรงนี้หมายความว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนคนที่ยังอยากจะบอกว่าเราก็ยังรอเขาอยู่ตรงนี้นะเราก็ยังรักเขาอยู่แบบนี้นะเราก็คงเหมือนกับนั่งอยู่ตรงนี้นะแต่เหมือนกับหลับตาเพราะเหมือนกับตอนนี้เรากำลังคิดไม่ออกว่าต้องทำยังไงดีให้เขาเนี่ยไม่ทะเลาะเราหรือว่าไม่ทำร้ายเราหรือว่าไม่ต้องเจ็บปวดไม่ต้องให้มีปัญหากันอีกอะเพราะเหมือนกับคุณเองก็เหมือนกับยังรักเขาอยู่แต่กลัวทำอะไรไปแล้วเหมือนกับไปสร้างปัญหาให้เขาเพิ่มแต่ท่านจะมีความรักที่เหมือนกับรักนะแต่ไม่อยากเข้าไปเป็นปัญหาของเขาแล้ว รักนะแต่ไม่อยากทำร้ายเขากันไปมากกว่านี้รักนะแต่เหมือนกับต้องปล่อยเขาไปมีความสุขกับคนอื่นแม้ตัวเองจะต้องอยู่คนเดียวหรือถูกทิ้งไว้กลางทางคิดถึงเขาใจจะขาดแบบนี้ก็ตามฉันไพ่เก้าถ้วยหมายความว่าคุณอาจจะนั่งอยู่ริมทะเลเห็นไหมครับ มองดูเสียงคลื่นที่มันซัดสาดไปนะครับมองเห็นไกลสุดขอบฟ้าเลยเหมือนคุณอาจจะบอกเขาที่คุณรักว่าเราก็ยังคงคิดถึงเขายังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงมีแต่คำว่าคิดถึงมีแต่คำว่ารักนะครับแต่เก้าถ้วยหมายความว่าต้องยอมปล่อยไปเพราะไม่อยากจะเป็นปัญหาตอนนี้อาจจะเหมือนกับทำอะไรไปเนี่ยเขาอาจจะทำร้ายคุณหรือตอนนี้อาจจะเหมือนกับเรียกความนิ่งเฉยส่งข้อความไปเท่าไหร่เขาก็เมินหรืออาจจะเหมือนกับพยายามคุยกับเขาพยายามกลับมาเข้าใจกันเป็นแฟนกันนะครับรักกันแต่เขาอาจจะเหมือนกับไพ่เก้าถ้วยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทะเลาะกันเหมือนกับแมวกับปูเห็นไหมครับทะเลาะกันก็เลยทำให้ไม่เข้าใจกันหลายคนมีปัญหาแบบนี้นะหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องการที่ไปอยู่สังคมนะครับ ความรู้สึกการมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางเขาก็เลยมองข้ามคุณไปอ่ะแต่คุณก็บอกเขานะว่าเราก็ยังคงเหมือนกับไม่เป็นไรหรอกถ้าหากเธอจะมองข้ามกันนะไม่เป็นไรหรอกเราเข้าใจเขาดีนะครับ ไม่เป็นไรหรอกถ้าวันนี้เขาไม่รักไม่เลือกเราแต่เราก็ยังคงเป็นคนนี้คนที่เคยรักเขาคนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับคนที่เหมือนกับนั่งอยู่ตรงนี้นะครับเพราะเหมือนกับไพ่เก้าถ้วยคุณอาจจะเหมือนกับมองเขาเป็นมากกว่าความรักอะมากกว่าเขาเหมือนกับมองเป็นบ้านมองเป็นปราสาทอยากจะอยู่กับเขานะครับอยากจะครองคู่กันอยากจะแต่งงานอยากจะอยู่ปราสาทแต่งงานกันเหมือนเดิมเหมือนเจ้าชายเจ้าหญิงเหมือนเดิมเลยนะเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาทำนายเลยว่าที่ปล่อยไปเนี่ยคุณเป็นไพ่ The World ครับคุณอาจจะปล่อยเขาไปเพราะเหมือนกับ The World นะไม่ได้ปล่อยเขาไปไม่ใช่ไม่รักแต่คุณรักแต่ไม่ได้เหมือนกับ The World หมายความว่าคุณอาจจะเหมือนกับปล่อยไปเพื่อเหมือนกับให้ตัวเองเนี่ยหลุดพ้นหรือปล่อยให้ตัวเองเหมือนกับยิ้มได้อะเพราะสิ่งที่คุณทำไปอาจจะเหมือนกับทรมานจิตใจเหลือเกินที่ทำอะไรไปแล้วเขาอาจจะนิ่งเฉยหรือทำอะไรไปตอนนี้คุณอาจจะไม่มีความหมายอ่ะก็เลยเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่า สี่ไม้เท้าเก้าถ้วยและ The World เปรียบเสมือนกับบ้านมันก็ยังอยู่นะหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าคุณก็ยังคงรักเขาแหละยังคงเหมือนกับครอบครัวคุณยังคงรักเขาอยู่ไหม แน่นอนเขายังเป็นความสุขยังคงรักยังคงห่วงใยเขาอะแต่เหมือนกับ The World เก้าถ้วยเห็นไหมครับแต่มันหมดแรงแล้วก็เลยต้องนั่งออกมานั่งพักออกมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับออกมานั่งคิดก่อนนั่งทบทวนก่อนว่าเราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้เพราะฉะนั้นไพ่ The World กับไพ่เก้าถ้วยขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยเขารู้นะครับว่าคุณรักเขามากแค่ไหนเขารู้นะครับว่าคุณคอยช่วยเหลือเขาเป็นความสุขเป็นความสบายใจของเขาอะครั้งหนึ่งเขาเคยพูดกับคุณนะครับว่าคุณอาจจะเป็นคนที่คอยแก้ปัญหาหรือเขาอาจจะคาดหวังคุณมากเลยว่า The World เวลาเขามีปัญหาเนี่ยเขามักจะมองเห็นคุณหรือคิดถึงชาวราศีพิจิกอย่างมากเลยผมขอทำนายแบบนี้ใครหลายคนอาจจะคบกับชาวสีธาตุไฟนะครับธาตุน้ำนะครับหรือชาวสีธาตุลมนะครับหรือชาวต่างชาติก็ได้หรือคนที่อายุมากกว่าน้อยกว่าก็ได้แต่มันคือความสุขของกันและกันน่ะฉันไพ่ The World หมายความว่าคุณสองคนเคยเป็นความสุขเคยมีความเข้าใจกันเคยมีความสบายใจนะครับคุณเคยส่งของไปให้เขาเคยส่งของกินเห็นไหมครับปิกนิกกันอาจจะนั่งกินข้าวด้วยกันนะครับอาจจะเคยมีความสุขร่วมกันนะครับช่วยกันแก้ปัญหามาตั้งมากมายปรึกษาหารือกันตลอดเวลาด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคนคนนี้เขารู้นะครับว่าเวลาเขามีปัญหาเนี่ยเขาจะรู้สึก The World อะเขาจะคิดถึงชาวราศีพิจิกหลายท่านเลยฉันขอทำนายแบบนี้ว่าความคิดถึงระหว่างคุณสองคนมันไม่ต้องพึ่งปาฏิหาริย์มันยังคงคิดถึงกันอยู่คุณอาจจะคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันแต่ The World หมายความว่าคุณอาจจะคนคนหนึ่งที่ไม่ได้หมดรักแต่ 10 ดาบเห็นไหมครับมันเจ็บตรงที่เขาเอาหัวใจของเราเนี่ยไปย่ำยีอ่ะฉันเหมือนกับคนที่เหมือนกับไม่ได้หมดรักแต่มันหมดแรงแล้วที่ต้องร้องไห้หมดแรงแล้วที่ต้องมีน้ำตา10 ดาบหมายความว่าเราพยายามขอร้องให้เขากลับมาใครหลายคนเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยเอื้อมมือออกไปแล้วบอกว่าอย่าทำร้ายกันได้หรือเปล่าอย่าทิ้งเราไปได้ไหมอ่ะฉันไพ่10 ดาบหมายความว่าคุณเคยดิ้นรนเคยขอร้องเขาไม่ให้เขาทิ้งเราไปหรือว่าไม่ให้เขาจากเราไปไม่ยอมเสียเขาไปอ่ะ ก็เลยเหมือนกับไพ่10 ดาบเห็นไหมครับกลับตัวก็ไม่ได้ให้ไปเดินหาเขาให้รักเขาเนี่ยก็ทำไม่ได้อ่ะสุดท้ายเราก็เลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ฉันไพ่10 ดาบหมายความว่าใครหลายๆคนเนี่ยกำลังร้องไห้หรือเจ็บปวดอยู่ตอนนี้ด้วยซ้ำหรือเพิ่งถูกทิ้งมาหรืออาจจะเหมือนกับตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหากันบ่อยครั้งถูกทำร้ายอยู่บ่อยครั้งเห็นไหมครับดาบตั้งกี่เล่มที่ปักอยู่ร่างกายคุณน่ะคุณเหมือนกับคนที่ไม่ได้หมดรักเลยเอื้อมมือไปหาเขาอยากจะจับมือเขาไว้ด้วยซ้ำแม้ตัวเองจะต้องร้องไห้ นะครับแม้ว่าตัวเองจะต้องเจ็บหรือถูกทิ้งก็ตาม ไม่ได้หมดรักเลยนะยังรักเขาอยู่ด้วยซ้ำยังพูดว่ารักเขาเลยหรือคิดถึงเขาด้วยซ้ำอะ แต่หมดแรงแล้วที่ต้องมีน้ำตาแต่หมดแรงแล้วที่ต้องทรมานน่ะร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาร้องไห้จนไม่เหลืออะไรแล้วอะ ก็เลยเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าไปเจ็บไกลๆไปนั่งอยู่ที่ไกลๆนะครับดีกว่าเจ็บปวดเสียใจอยู่ตรงที่เดิมๆอะแต่ถามว่ายังรักเขาไหมอะรักที่สุดรักมากเจ็บมากแค่ไหน10 ดาบอะครับคงเจ็บมากที่สุดใครหลายคนก็เลยเหมือนกับไพ่10 ดาบครับทำนายเลยว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่พยายามรั้งแล้วพยายามเดินตามเขาก็มีพยายามง้อเขาก็มีแต่มันทำอะไรไม่ได้เลยเพราะ10 ดาบสุดท้ายเราก็เลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะ ฉันไพ่ใบต่อมาทำนายเลยครับไพ่ขึ้นมาว่า Seven of Swords นะครับหรือว่า7ดาบทำนายว่าใครหลายคนจะเหมือนกับถูกเขาเนี่ยนะครับคุณอาจจะเคยไว้ใจเขาเคยผ่านเรื่องราวกันมาเห็นไหมครับครั้งหนึ่งคุณเคยคิดว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่คอยปกป้องเราคอยดูแลเรานะครับคอยปกป้องคอยดูแลนะครับคอยช่วยเหลือเราหรือเห็นใจกันบ้างหรือพยายามต่อสู้หรือว่ารักษาเราไว้บ้างอะแต่ตอนนี้เหมือนกับไพ่7ดาบอะทำไมเขาเหมือนกับคนที่ใจร้ายจังฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายเลยว่าชาวราศีพิจิกท่านตอนนี้คุณอาจจะคิดว่าทำไมเขาเปลี่ยนไปอะนะครับไม่บอกก็รู้ว่าทำไมเขาเหมือนกับเปลี่ยนไปทำไมเขาใจร้ายจังนะครับทำไมถึงต้องรักคนใจร้ายด้วยหรือ7ดาบกับไพ่ขึ้นมาแบบนี้หมายความว่าเขาอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางนะครับหรืออาจจะเหมือนกับการทิ้งคุณไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้คือหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยคุณพอคุณหายไปเนี่ยพอคุณบอกว่าไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงอะกลับมีไพ่ขึ้นมา7ดาบครับทำนายว่าคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขารู้นะว่าทำร้ายคุณอยู่แล้วผมทำนายแบบนี้แล้วคุณสองคนเหมือนกับมีแต่ความคิดถึงให้กันอยู่อะแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า7ดาบคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขายังจดจำเรื่องราวที่เขาทำไว้กับคุณได้ยังจดจำเรื่องราวดีๆที่คุณเคยช่วยเหลือเขาเคยผ่านมาด้วยกันได้นะเขายังคงจดจำข้อความนะครับทุกอย่างได้เลยที่คุณเคยดูแลเขาอะแต่7ดาบหมายความว่าเขาอาจจะเหมือนกับคนที่ยังไม่รู้ตัวยังทำอะไรโดยที่เหมือนกับไม่ได้คิดนะครับหรืออาจจะไม่ได้ซื่อสัตย์หรือหลงผิด แต่มีการแอบมองแอบส่งคุณมีการแอบดูคุณอยู่นะครับไกลๆอ่ะเพราะเขารู้ว่าคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับคนคนนึงที่คิดว่าคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับหายไปแล้วคิดว่าคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับไม่ได้รักเขาแล้วอะหรืออาจจะเหมือนกับออกมาแล้วไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงนั่นแหละ เพราะฉะนั้นผมขอทำนายแบบนี้ครับทั้งหมดทั้งมวลไพ่5ใบนี้ชาวราศีพิจิกท่านคุณไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงแต่เขากลับมานั่งแอบมองแอบส่งคุณในวันที่คุณหมดแรงแล้วอะนะครับเขาจะรู้แน่นอนว่าคุณเหมือนกับไพ่9ถ้วย4ไม้เท้าเขารู้อยู่แล้วแหละคุณรักเขาในเมื่อเขาแอบส่งคุณเขาต้องรู้อยู่แล้วเขาทำร้ายคุณ คุณรักเขามากแค่ไหนคุณเจ็บปวดแค่ไหนอ่ะเขารู้ครับเพียงแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าสามเหรียญ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไพ่สามเหรียญขึ้นมาหมายความว่าต้องเราให้เวลากันคิด เช่นสามเหรียญของทำนายแบบนี้ว่าคุณสองคนเหมือนกับคนที่เคยมีสิ่งดีร่วมกันเคยคิดไปทางที่เดียวกันน่ะแต่วันนี้คุณอาจจะขัดแย้งเรื่องความคิดหรือจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางเห็นไหมครับมีผู้หญิงคนอื่นเข้ามาผู้ชายคนอื่นเข้ามาก็เลยทำให้ขัดแย้งกันหรือไม่เลือกกันในตอนนี้แต่ไพ่สามเหรียญหมายความว่าคุณอาจต้องให้เวลาในเรื่องของความคิดนะครับให้การปรึกษาให้การพูดคุยกันมากๆพยายามคิดทบทวนพยายามค่อยๆคุยกันอย่างมากเลยระหว่างคุณกับคนที่คุณรักกันแหละ เช่นสามเหรียญหมายความว่าให้เวลาของกันและกันให้ความคิดของกันและกันปล่อยความคิดให้กันและกันคิดเอาไว้อะฝากความคิดเอาไว้นะครับเผื่อวันใดเขาผ่านมานั่นแหละ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้ไพ่สามเหรียญหมายความว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนคนนึงที่ส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือบอกเขาเองก็ได้ว่าเราได้แต่ฝากความคิดเอาไว้อะเผื่อวันไหนเขาผ่านมายังมีคนนึงที่ยืนตรงนี้ยังมีคนนึงที่เคยอยู่เคียงข้างเธออยู่ตรงนี้เสมอตลอดไปอะเช่นไพ่ใบนี้บอกเหมือนกับคุณได้แค่เพียงกับฝากความคิดไว้ตามที่ต่างๆที่เราเคยนั่งกินข้าวด้วยกันฝากข้อความเอาไว้ฝากความคิดถึงเอาไว้ฝากความรักเอาไว้เผื่อวันใดเธอเดินผ่านมามีคนคนหนึ่งที่คอยช่วยเหลือเธอรักเธออยู่ตรงนี้เสมอนะอยู่ที่บ้านตรงนี้เสมอนะอยู่รอเธอตรงนี้เสมอนะแม้ไม่ได้หมดรักหรือหมดแรงหรืออยู่กันไกลไกลแสนไกลยังไงก็ตาม นะครับเหมือนกับฝากความคิดเอาไว้ได้แต่ฝากความคิดเอาไว้อะตอนนี้อาจจะเหมือนกับไม่ได้เจอกันอีกแล้วหรืออาจจะไม่ได้คุยกันอีกแล้วหรืออาจจะเหมือนกับ10ดาบ3เหรียญอะตอนนี้อาจจะไม่ได้เข้าใจกันหรือทะเลาะกันนะครับหรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางแต่ครั้งนึงเราเคยเหมือนกับเราเนี้ยเรามันเคยมีความสิ่งดีร่วมกันนะนึกออกไหมครับแต่ตอนนี้เราเหมือนกับพูดอะไรไม่ได้แล้วเราไม่ได้เจอกันอีกแล้วหรือพูดอะไรไม่ได้อีกแล้วนะครับแต่เห็นไหมครับเราได้เพียงแค่ฝากคลิปเนี้ยฝากความคิดถึงฝากความรักฝากความคิดของเราเอาไว้เผื่อวันใดเขามาเจอคลิปนี้เผื่อวันใดเขาผ่านมาเผื่อวันใดเขาผ่านสถานที่ที่เราเคยกินข้าวด้วยกันนะครับที่เราเคยรักกัน จะมีคนหนึ่งนะครับคนคนนี้ชาวราศีพิจิกคนนี้แหละที่เคยยืนอยู่เคียงข้างเธอตรงนี้เสมอไปนั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาทำนายความรักของชาวราศีพิจิกและก็การแนะนำ Four of Pentacles ครับหรือไพ่สี่เหรียญทำนายว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยมีไพ่สี่เหรียญเข้ามาเขารู้นะครับว่าคุณเนี่ยให้อะไรเขาบ้างฉันขอตอบเลยว่าคุณสองคนจะเหมือนกับคนที่ไม่อยู่ในชีวิตของกันและกันก็จริงหรืออาจจะไม่ได้คุยกันหรือทะเลาะกันอยู่ตอนนี้นะครับแต่ทำนายเลยว่าไพ่สี่เหรียญน่ะเขาอาจจะเหมือนกับคนที่ยังอยู่ในหัวใจของกันและกันอยู่เขายังจดจำสิ่งดีๆของคุณได้เขายังจดจำสิ่งที่มีค่าหรือความสุขที่คุณมอบให้กับเขาอะ ฉันขอทำนายแบบนี้ว่าคุณสองคนเหมือนกับคนที่ไม่อยู่ด้วยในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจของกันและกันไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงแต่ความรักมันยังคงอยู่นั่นเองครับ ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาไพ่5ดาบนะครับ4เหรียญใครที่เลิกราคนรักเป็นไปไม่เกิน5เดือนถึง10เดือนขอทำนายเลยว่าเขาจะกลับมาติดต่อกลับมาเริ่มพูดคุยจะเป็นการกลับมาเพื่อเหมือนกับ10ดาบนะครับ3เหรียญ10ดาบจะเป็นการกลับมาพูดคุยแบบหรืออาจจะเป็นการติดค้างมีอะไรที่มันต้องติดค้างคุณอยู่เช่นการชดใช้เงินการชดใช้ความรู้สึกต้องชดใช้ความรักสิ่งดีๆที่คุณมอบให้กับเขาไปนั่นแหละชั้น5ดาบขอตอบเลยว่าคนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยจะกลับมานะครับถ้าเกิดเลิกรากันไปไม่เกิน5เดือน10เดือนจะกลับมาเพราะมันมีอะไรที่มันติดค้างในหัวใจ ชั่วฟ้าดินมันยังคงติดค้าง ความรู้สึกนะครับ โชคชะตาที่มันยังต้องติดค้างกันอยู่ ความรักในใจสิ่งดีๆที่มีให้แก่กันเนี่ยแหละ มันมีอะไรที่เขาติดค้างคุณเช่นเงิน การที่คุณเคยดูแลความรักครอบครัวแต่งงาน บ้านที่เคยอยู่ด้วยกัน นั่นเองนะครับ คุณสองคนมีที่มันยังอยู่หัวใจของกันและกันนั่นแหละฉันผมขอตอบไปคุณอาจจะทะเลาะกันเรื่องอารมณ์ มีคนอื่น หรือไม่เข้าใจกัน แต่คุณสองคนเหมือนกับ ยังคิดถึงกันอยู่ ยังรักกันอยู่ นั่นเองครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ ขึ้นมาว่า The Moon เข้ามา ทำนายความรักของชาวราศีพิจิกหลายๆท่านเลยว่า The Moon นะครับทำนายว่ามีการที่เหมือนกับเขาก็รู้สึกนะ ตอนที่คุณหายไปอ่ะจะเห็นภาพของแม่มดคนที่เขาจากไป จากสัตว์เลี้ยงของเขาไป จากคนรักของเขาไปอ่ะ ฉันขอทำนายแบบนี้เลยว่าความรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ย คนที่คุณรัก คนที่คุณเสียใจ คนที่คุณร้องไห้ คนที่คุณทะเลาะกันอยู่ตอนนี้มีปัญหากันเนี่ย เขาก็เจ็บนะ เขาก็เสียใจนะ ที่เห็นคุณจากไป ที่เห็นคุณไม่อยู่ตรงนี้แล้ว ที่เห็นคุณกำลังจะมีความสุขหรือเริ่มต้นใหม่ ฉันถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกิน10เดือนเกิน5เดือนแล้วเนี่ย ทำนายว่าคุณอาจจะมีไพ่9ถ้วย4ไม้เท้าแล้วก็ The World ครับ คือการพบเจอความสุข การพบเจอการหลุดพ้น ทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกิน10เดือนคุณหลุดพ้นแล้วครับ มันคือจบแล้วอย่ากลับไปอีกเลยนะครับ หรือการที่เหมือนกับคุณอาจจะพบเจอความรักครอบครัว ความสุขใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ โซเชียลใหม่ๆ กลุ่มคนใหม่ๆ นะครับ ซึ่งเข้ามาติดต่อสื่อสารเป็นไพ่สี่ไม้เท้า เพื่อคุยปรึกษาหารือกันเพื่อจะเป็นการที่เหมือนกับรักษาบาดแผลเจ็บปวด ที่เราถูกใครสักคนหนึ่งทิ้งมานั่นเองครับ ฉันถ้าเกิดใครถูกทิ้งมาขอทำนายว่าจะเจอความรักที่มีความสุข ความรักที่ดี ความรักที่กลุ่มใหม่ ความรักที่สังคมใหม่ แต่อยู่ที่ว่าคุณนั่นแหละ นะครับ จะไปต่อหรือเปล่า เพราะไพ่9ถ้วยหมายความว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับไปต่อก็ไม่ได้ กลับไปก็ไม่ได้ กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง นั่นเอง เช่นไพ่ใบต่อมาทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านว่า1ถ้วยนะครับ หรือ Eight of Cup ทำนายความรักของพิจิกหลายท่านเลยว่าคุณเหมือนกับคนที่เป็นเหมือนกับ1ถ้วยเลยอะใครก็ตามถ้าเกิดยังรักอยู่ นะครับ พยายามรักษาหัวใจเอาไว้ พยายามรักเอาไว้ พยายามทำให้เต็มที่นั่นเอง เช่นไพ่ใบนี้คือบทสรุปความรักของชาวพิจิกว่าหลายๆท่านเลยนะว่าทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด รักให้มากที่สุดไปเลย ถ้าเกิดยังรักอยู่ทำจนกว่าจะหมดความรู้สึกทำจนกว่าจะหมดแรง นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้เหมือนกันกับคนโสดนะครับหรือคนที่เลิกราคนรักมาเกิน10เดือนไพ่ใบนี้คือการเริ่มต้นใหม่ในเมื่อคุณทุ่มเทหัวใจไปเต็มที่แล้วพยายามรักษาใครสักคนหนึ่งเอาไว้แล้วพยายามรักษาความรักรักเขาสุดหัวใจไปแล้วเนี่ย ก็ต้องยอมปล่อยตัวเองให้เป็นเหมือนกับนกโบยบินน่ะหาความสุขหาการเริ่มต้นใหม่หาความรักที่ดีกว่าเดิมดีกว่าไหมซึ่งขอทำนายแบบนี้เกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน10เดือนนะในปีนี้นะครับจนถึงพฤศจิกายนเนี่ยคุณมีโอกาสพบเจอความรักใหม่ๆมีโอกาสพบเจอสังคมใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ความสุขใหม่ๆแต่อยากให้คุณเนี่ย1ถ้วยอ่ะอยากให้คุณคว้ามันเอาไว้อยากให้คุณเริ่มต้นใหม่เอาไว้อย่าไปเลือกถ้วยที่มันพังไปแล้วอย่าไปเลือกถ้วยที่มันพังไปแล้วหรือว่าหม้อยาพิษเลยนะครับอย่าไปกินยาพิษอย่าไปทำร้ายตัวเองอีกเลยนะครับอย่าไปอยู่ให้เขาเนี่ยพ่าย5ดาบอ่ะให้เขาใจร้ายกับเราเหลือเกินเพราะฉะนั้นไพ่5ดาบใครหลายคนเหมือนกับคนคนหนึ่งที่อยากจะบอกเขาว่าทำไมเธอถึงใจร้ายจังทำไมเธอถึงทำร้ายเราได้ขนาดเนี้ย ทั้งที่เรารักเธอมากขนาดนี้ทำไมเราถึงรักคนที่ใจร้ายอ่ะอย่าบอกนะว่าเรารักเขาอย่าบอกว่านะว่ารักคนที่เขาใจร้ายนะครับอย่าบอกนะว่าเราเหมือนกับมีใจให้กับคนที่เขาทำร้ายเราอ่ะนั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้คือหมายความว่าสมมติถ้าเกิดใครเลิกรากันไปเกิน5เดือน10เดือนคุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาว่าหยุดทำร้ายกันสักทีได้หรือเปล่า นะครับหันมาสนใจกันหรือพยายามใจเย็นใจดีกับเราเนี่ยหรือพูดคุยปรึกษากัน ฟังกันบ้างได้หรือเปล่าหรือให้มองเห็นสิ่งดีๆกันบ้างได้หรือเปล่าคุณอาจจะลองหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเขาหรือลองเริ่มต้นใหม่ลองทำอะไรที่เขารู้สึกว่าอยากจะได้จากเราหรือความสุขที่คุณเคยช่วยเหลือดูแลเขานั่นเองเพราะเขารู้ครับว่าเขาจดจำสิ่งดีๆที่คุณทำให้กับเขาได้อยู่แล้วนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีพิจิกและท่านในเดือนมิถุนายนว่า I wonder what will happen next ไพ่ใบนี้บอกว่าอยากให้คุณเนี่ยพร้อมที่จะสู้ต่อไปอะนะครับหยุดเพื่อคิดก่อนหยุดเพื่อทบทวนก่อนหยุดเพื่อพักกายพักใจก่อนนะครับแต่อยากให้คุณสู้ต่อไปไม่ว่าคุณจะหยุดกับความรักครั้งนี้หรือจะจบกับความรักครั้งนี้หรือไม่จบก็ตามคุณอาจจะเบรกคุณอาจจะลองหยุดพัก แต่คุณต้องสู้ไปต่อไปนะคุณต้องทำให้เต็มที่นะเพราะทุกอย่างเนี่ยทำแล้วเดี๋ยวมันจะหยุดได้เองทำแล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงได้เองนะครับทำแล้วเสียใจดีกว่าไม่ทำและเสียใจนั่นเองนะครับก็ขอบคุณชาวราศีพิจิกทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ